สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้พบกับครูขมิ้นในรายวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดียว สิบ ตัว ได้แก่พยัญชนะ
งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา
ครูมีเทคนิคง่ายๆในการจำให้กับนักเรียนด้วยนะคะ เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อีกครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก และอักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัว ได้แก่พยัญชนะ
คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา ฮอนกฮูก
ครูมีเทคนิคการจำง่ายๆมาให้นักเรียนจำกันด้วยนะคะ ท่องตามครูนะคะ พ่อ ค้า ชื่อ เฮง ซื้อ ฟัก ทอง อีกรอบนะคะเด็กๆ พ่อ ค้า ชื่อ เฮง ซื้อ ฟัก ทอง จำกันได้ไหมคะ อักษรต่ำใช้รูปวรรณยุกต์ได้สองรูป คือ รูปเอก และรูปโท และสามารถผันได้สามเสียงค่ะ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ตัวอย่างเช่น นา มีเสียงเป็นพื้นเสียงสามัญ หน้า มีรูปวรรณยุกต์เอก มีเสียงวรรณยุกต์โท น้า มีรูปวรรณยุกต์โท มีเสียงวรรณยุกต์ตรี มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียน พอ มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ พ่อ มีรูปวรรณยุกต์เอก มีเสียงวรรณยุกต์โท พอ มีรูปวรรณยุกต์โท มีเสียงวรรณยุกต์ตรี เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ และจะง่ายมากๆ ถ้าเราจำได้ว่าอักษรต่ำ ถ้ามีรูปวรรณยุกต์เอก จะมีเสียงวรรณยุกต์โท ถ้ามีรูปวรรณยุกต์โท จะมีเสียงวรรณยุกต์ตรี นักเรียนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้รับความรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำไปอย่างมากมาย นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ